สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เป็นรูปหล่อขนาด แปด นิ้วนะครับ อ่าออกวัดห้วยด้วนนะครับ ของผมนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับนี่ผมจองมาทั้งหมดสองลุ้นนะครับ ตั้งแต่ อ่าช่วงเดือนธันวานะครับ นี่รายการลุ้นเนื้อจะมีทั้งหมด สิบห้า รายการนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็อยู่ตรงนี้สองกล่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ทุกท่านดูนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรกันบ้างนะ มาดูที่กล่องแรกนะครับ อ่า ท้าวเวสสุวรรณ รูปหล่อนะครับ ออกวัดห้วยด้วนนะครับ สูงแปดนิ้วนะครับ ดูกันที่รุ่นแรกครับ ราคาจองออกวัดสามร้อยเก้าเก้านะครับ เอาไปเอามาไปรุ่นละพันนะ รุ่นแรกครับ อ่า ขออนุญาต อันนี้เป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยว ขอกล่องมาข้างล่างนะ อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นเนื้อลมดำนะครับ ลักษณะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยืนถือกระบองครับ หลายๆคนก็จะเรียกองค์ปู่นะครับ อ่ะ ด้านล่าง ข้างใต้นะครับ จะเป็นตาปั๊มของวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดปลุกเสกนะครับ ออกวัดห้วยด้วนนะครับนี่ วางไว้แล้ว ผมขออนุญาตดูใบรายการสักครู่นะครับ อันนี้เขียนไว้อย่างนี้นะครับว่า สีดำอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ระบุเนื้อนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะครับ ลมดำนะ โอเค มาดูรุ่นที่สองครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีอินเสิร์ตให้ดูนะครับ
ให้เจ้าเป็นผู้ครอง อยู่ดอกปาซาให้ดอกเป็นผีบ้ามีแต่คนทวงยางไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอยาก
รุ่นที่สองครับ
ความสุขคือจังอา
อ่า สวยเลยครับ อันนี้ฮะ
สาธุ
อันนี้เลขโค้ดหรือ
สาธุ สาธุตายนะแม่
ทำไมใส่ถุงมา อ่า อันนี้จะเป็น
คำคำแก้ว
ลงยาดำทรงเครื่องนะครับ
ฟ้า
ถ้าที่ผม
จัง
เข้าใจนะ
บ่ได้กินพิซซ่าใจสูตรถูกไทยคือจังเขา ก็ไอ้มันคนชั่วคือของไอ้มี
อ๋อ นี่ครับ รายการ
บ่คือมือของเขามีไว้
รายการที่เก้านะครับ เนี่ย องค์ดำ
เอาไอ้ไป
ทรงเครื่องทองนะครับ เห็นไหม
ก็เป็นคน
อ่า โอเคครับ อ่า ลักษณะหน้าตาของทั้งสอง องค์นะครับ ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะครับ อ่า ด้านหลังครับ อ่า สวยงามครับ สมราคาครับ จองมา ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตอนนี้ก็ราคาวิ่งกันแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมอินเสิร์ตกันเลยครับ
มาเยอะควัน เออนะ